สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom in นะครับมาทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้านะครับวันนี้เจอกันช้านิดหนึ่งนะครับปกติแล้ว เก้าโมงสิบห้า ของทุกวันนะครับก็จะมาพบกันอัปเดตความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนนี้นะครับอเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียเช้าวันนี้วันนี้มีข่าวดีมาฝากกันด้วยนะครับหุ้นอเมริกา จริงๆปรับตัวบวกขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วก็มีผลประกอบการของ NVIDIA ออกมานะครับก็ทำให้ฟิวเจอร์หุ้นอเมริกาเช้าวันนี้ขึ้นต่อด้วยแล้วก็เอเชียเช้าวันนี้หลายตลาดปรับตัวบวกได้แรงทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองไปดูตลาดกันก่อนเอาเมื่อคืนนี้ก่อนนะฮะดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางฝั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องย้ำว่าหลังจากตลาดหุ้นอเมริกาปิดแล้วเนี่ยผลประกอบการ NVIDIA ออกมาแล้วก็อย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปนะครับ คนรอติดตามผลประกอบการ NVIDIA กันมากที่สุดเลยไม่ใช่แค่อยากจะรู้ว่า NVIDIA เนี่ยกำไรในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างแต่เขาต้องการตัวเลขที่จะบ่งชี้ว่าภาพของตลาด เอ ไอ มันยังไปต่อได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพองบของ NVIDIA ออกมาแล้วดีกว่าที่คาดรวมทั้งการคาดการยอดขายในอนาคตของเขาเนี่ยก็ยังมากกว่าที่ตลาดประเมินเอาไว้ด้วยเนี่ย ก็เลยทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับว่า เอ ไอ ถึงแม้ว่าหุ้นจะขึ้นมาเยอะมากแล้วก็เกิดคำถามว่า valuation มันแพงเกินไปหรือยังเป็นฟองสบู่เป็นบับเบิ้ลหรือเปล่าเนี่ย มันก็ยังมีเหตุผลให้นักลงทุนเดินหน้าลงทุนกันต่อนะครับวันนี้ก็เลยเห็นการฟื้นตัวของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ตลาดแถวเอเชียบ้านเราที่เคยลงลงกันไปนะครับญี่ปุ่นเกาหลีใต้วันนี้ก็มีสัญญาณการฟื้นกลับได้แข็งแรงทีเดียวครับขณะที่ยุโรปนะครับจริงๆเมื่อคืนนี่ยังลงอยู่นะฮะเยอรมันติดลบไป ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ อังกฤษลงไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสลงไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ แต่คงไม่มีนัยยะอะไรเพราะว่าตอนนี้ตลาดมองข้ามกันไปแล้วนะครับบนข้อมูลใหม่ก็คือเรื่องของผลกำไรของตัว NVIDIA นั่นเอง มาดูเช้าวันนี้ครับเอเชียจะเห็นภาพที่ชัดเจนเลยว่าเขียวสดใสกันหมดเลยนะครับญี่ปุ่นนะฮะนิกเกอิบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดในช่วงเช้าวันนี้นะครับดัชนีที่เคยหลุด สี่หมื่นเก้าพัน จุดไปด้วยซ้ำนะครับวันนี้กระโดดรวดเดียวกลับมา ห้าหมื่น จุดเลยนะครับ ขณะที่ ออสเตรเลียนะครับเช้ามาวันนี้เปิดก็บวกได้เกินกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน จีนนะครับเซี่ยงไฮ้ก็บวกนะครับแต่บวกน้อย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงนะครับติดลบซะด้วยซ้ำฮ่องกงนี่ช่วงนี้ก็สวนทางคนอื่นเขานะครับติดลบค่อนข้างบ่อยแต่วันนี้ก็ติดลบไปไม่เยอะฮะลงไป ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ครับวันนี้ก็บวกแรงขึ้นมา สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคอสปีที่เคยอาจจะร่วงลงไปบ้างนะครับอาจจะไม่ได้ลงหนักเท่ากับญี่ปุ่นแต่ตอนฟื้นเขาก็ฟื้นได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้เกาหลีใต้บวก สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ อินโดครับวันนี้บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ติดลบไป ศูนย์ จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวียดนามนะครับวันนี้ก็ทรงๆ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดที่มีหุ้นเทคโนโลยีเยอะๆนะครับวันนี้ก็จะขึ้นเยอะเป็นพิเศษเกาหลีใต้ ไต้หวันนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่า NVIDIA ตัวเดียวเลยนะครับถือว่าเป็น หุ้นที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปเลยก็ได้นะครับโดยเฉพาะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับภาพของเทรนด์ เอ ไอ ยังคงสดใสนักลงทุนยังคงมีความหวังเรื่องของการลงทุนกันอยู่นะครับ อ่ะมาดูประเด็นข่าวกันก็แน่นอนวันนี้ข่าวทั้งหมดที่พาดหัวก็เทไปที่เรื่องของ NVIDIA กัน ซะเยอะนะครับมีประเด็นทั้งเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสามที่ออกมาดูดีแล้วก็การคาดการรายได้ในอนาคตที่ออกมามากกว่าที่ตลาดคาดการกันเอาไว้ด้วยนะครับ รอบนี้นะฮะ การประกาศผลประกอบการของ NVIDIA เนี่ยก็กำไรออกมาสักระดับประมาณห้า ยอดขายนะครับออกมาอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่น ล้านเหรียญแล้วก็ไตรมาสสี่ตลาดคาดการไว้ว่าตัวเลขจะขยับขึ้นมาเป็นสัก หกหมื่นสองพัน ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ตัวเลขที่ทาง NVIDIA ออกมาให้ไกด์ไลน์นะครับคือออกมาให้แนวทางแนวโน้มนะครับบริษัทคาดการไว้ว่ารายได้เขาเนี่ยไตรมาสสี่จะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับมากกว่าที่ตลาดคาดทีนี้ก็เลยเกิดเป็นกระแสครับว่าโอ้ยแบบนี้ เอ ไอ ยังไม่ถึงกับ bubble มั้งรายได้ก็ยังโตอยู่นะครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของคุณเจนเซ่นหวงซึ่งเป็น ซี อี โอ ด้วยเนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าในมุมมองส่วนตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้มองว่า เรื่องของเทรนด์ เอ ไอ ตอนนี้จะเป็น bubble อะไรเลยเขามองว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีเรื่องของการเปลี่ยนผ่านโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในอนาคตมากกว่ามีเหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับคุณผู้ชมลองหาอ่านได้แต่เนื้อหาหลักใหญ่ใจความเนี่ยเขาพยายามชี้เห็นถึงการเติบโตนะครับของธุรกิจนี้ของการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้นะครับ ก็ น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่จะช่วยหล่อเลี้ยงตลาดหุ้นในช่วงนี้ให้มันยังเติบโตให้มันยังคงบวกขึ้นไปได้ต่อไปนะครับส่วนคำถามที่ว่าฟองสบู่ไหมผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีกเป็นรอบๆแล้วครับก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนเองก็ต้องคิดสระตะนะครับว่าตลาดเขามองยังไงเขามองฟองสบู่ไหมคือตอนนี้คลายความกังวลแต่ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตจะกลับมากังวลเรื่องเดิมๆหรือเปล่าเพราะว่าหุ้นมันก็ขึ้นมาเยอะจริงนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นระยะสั้นๆเล่นเป็นรอบๆช่วงนี้ก็อาจจะสบายใจหน่อยเพราะว่ากระแสเริ่มกลับมานะครับเพียงแต่ว่าใครลงทุนระยะยาวก็อาจจะต้องมองให้ดีว่าณตรงนี้ราคานั้นสมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไรก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องแปลความหมายกันดูนะครับ ส่วนข่าวอื่นก็แน่นอนฮะวันนี้ไม่มีเรื่องอื่นเลยนอกจาก NVIDIA ที่ผมเปิดดูนะครับ ทุกสื่อทั่วโลกนะครับถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ย พาดหัวข่าวเรื่องของ NVIDIA กันหมดเลยแต่คืนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญนะครับก็คือตัวเลขในตลาดแรงงานเดี๋ยวรอดูกันว่าตัวเลขเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าตัวเลขนะครับออกมาในเชิงที่ว่าตลาดแรงงานอ่อนแอก็อาจจะยิ่งเป็นข่าวดีอีกเพราะว่าจะยิ่งสมทบให้กับทางฝั่งของ Fed เนี่ยมีความ เป็นไปได้ที่จะลดดอกเบี้ยในการประชุมรอบที่กำลังจะถึงนี้ก็คือช่วงเดือนธันวาคมนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตัวเลขตลาดแรงงานกันดู ขณะที่ทางฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี นะฮะก็เหมือนกันครับ ก็โพสต์ พาดหัวข่าวเรื่องของ NVIDIA กันนะครับ ว่ากำไรนะครับออกมาเหนือกว่าที่คาดแล้วก็ทำให้ ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ ว่าฟองสบู่แล้วเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปนะครับ วันนี้มีแต่พาดหัวข่าวเรื่องของ NVIDIA กันหมดเลย ส่วนบ้านเราเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีเนื้อหามาฝากกันหลายเรื่อง เดี๋ยวมี Highlight มาให้ติดตามกันก่อนไปดูกันนะครับ SET Navigator ภาคเช้า เดี๋ยววันนี้จะคุยกันทั้งเรื่องของ Deloitte นะครับที่ออกมาคาดการณ์ตลาด ไอ พี โอ ของบ้านเราปีนี้ หลายตัวอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ Deloitte เนี่ยมองว่าปีหน้า บรรยากาศของหุ้น ไอ พี โอ น่าจะดีขึ้น ส่วนตลาดลงทุนปี หกเก้า ปีหน้านะครับ เทรนด์ไหนกำลังน่าสนใจ ตลาดไหนกำลังน่าสนใจนะครับ มีบทวิเคราะห์ออกมาชี้ว่าอาจจะไม่ใช่แค่สหรัฐอย่างเดียวและที่จะเป็นตลาดที่เด่นๆนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าหลายตลาดเขาก็ขึ้นได้เยอะเหมือนกันนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาตามกัน Thai Market Insight คุยกันกับนักวิเคราะห์นะครับ มีทั้งเรื่องของดอกเบี้ย Fed เรื่องของกนง.นะฮะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกัน Stock of the Day เป็นตัว BLA แล้วก็ DR Zooom in นะครับ วันนี้ก็แน่นอนคุยกันตัว NVIDIA แหละครับ งบเพิ่งออกล่าสุดสดๆร้อนๆ สถานการณ์การลงทุนนะครับ นักวิเคราะห์จะประเมินยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันทั้งหมดนี้กับรายการ SET Navigator นะครับ กลับมาพบกับผมและทีมงานในช่วงเวลาประมาณ สิบโมงกันครับ